สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยง Channel หลักแหล่พระร้อย15ครับพี่น้อง FC
ค่ะ
วันนี้ ย้ำตัวเลขแนวทางอบพี่น้อง FC ทุกท่าน ชุด
ย้ำบนนี่ค่ะ
บนยานพี่น้องเลื่อมถึงเนี่ย
<laughs> ย้ำบน
<coughs> ใกล้วันแล้วใกล้วันแล้วพี่น้อง เหลือเวลาอีก แค่
14 15 16 อีก2วันค่ะ
2 วัน
คือมือพรุ่งนี้แล้วก็มือนี้ก็ออกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ย้ำค่ะย้ำบน คือบนเขาปล่อยไปก่อนแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดปล่อยไปตะตองหมดแล้วค่ะเนาะ ไปที่ วิ่งไปที่9กับ7 9กับ7วิ่งไปที่9กับ7 9กับ7นี่มันจะเป็นคนละสูตรค่ะท่านผู้ชม สูตร7นี่7นี่จะเป็นสูตรดั้งเดิมค่ะ สูตรดั้งเดิม แล้ว9จะเป็นสูตรใหม่ค่ะ คือสิทธิ์นี้ของอาจารย์ท่านหนึ่งเอามาประกบกันค่ะท่านผู้ชม คือได้ไปที่9กับ7 9กับ7ตัวใดเด่น มันก็เป็นเด่นทั้งสองสูตรเนาะ สูตรนั้นกับสูตรดั้งเดิมคือจังมาตลอดเด็กวิ่งบ่หลุดจากเทีย ก็คือ งวดที่7นี่ค่ะแต่ว่าแอดก็อยากถามท่านผู้ชมอยู่ค่ะว่า กระแส7ตามที่แอดได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ได้กับตายค่ะดับบัด เป็นหยังแอดจะค่อยบ่ดับ แอดดับบ่ลงค่ะเพราะว่ามันชนเด่นของแอด
เออ
คือ7นี่มันเป็นสูตรดั้งเดิมของเขาคือมันได้7ตัวเดียว คือมันได้7ตัวเดียวเขาจะไปทิ้งมันบ่ได้ค่ะจะไปทิ้ง7บ่ได้เพราะว่า
มันมีตัวเดียวขอรอนึง
แมนมันเป็นชนเด่นค่ะ
รีบตนมันเลยจี
แมนของท่านอื่นอาจจะดับแต่ว่าของแอดเนี่ยเป็นเลขเด่นค่ะท่านผู้ชมก็เลยทิ้งไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ
วิ่งไปที่9กับ7ส่วนจับคู่ไปที่79 92ส่วน3ตัวโต๊ดก็คือ792ค่ะ อันนี้คือไปตองวดค่ะ
ชุดต่องวดมา
ชุดตองวดค่ะ
พี่น้อง FC ทุกท่าน
ค่ะ
เลือกพี่น้อง FC อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
ค่ะ
เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำแน่พี่น้อง
เป็นกำลังใจค่ะ
FC เนาะ
บ่ยากบ่เย็นค่ะแค่กดนิ้วโป้ให้ค่ะกดไลค์ค่ะขึ้นจ้ะค่ะ แอดกะขอบคุณท่านหลายๆเลยค่ะที่กดให้ค่ะท่านผู้ชม ว่าเพิ่นว่าบางคนเพิ่นก็ดราม่ามาเนาะจังซั่นจังซี่แอดบ่ถือหรอกค่ะบอกตรงว่าแอดบ่ถือ
พี่
แล้วแต่เพราะว่าใจคนเฮามันไม่เหมือนกันค่ะท่านผู้ชม
ก็ขึ้นขอความเยอะเสมอพี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกท่านเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แม่นค่ะ
เนาะ มักน้ำก็จังเบิ้งบ่มักก็เบิ้งเพื่อความบันเทิงจากพี่น้อง FC เนาะรูปแบบแนวทาง แต่ละสำนักแต่ละหม่องแต่ละบอนประกอบกันเป็นแนวทางเพื่อหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 16 พฤษภาคม 2567
ชื่นชอบก็มอง ไม่ชอบก็มองผ่านค่ะ
มันเป็นความบันเทิงเป็นสัตว์ตัวพี่น้อง
ค่ะ
FC เนาะ
เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ มาจอบเบิ่งของเจ๊เอี้ยงกันนะเจ๊เอี้ยงแล้วได้ตัวใดเนาะ <laughs> แล้วจะไปลอกกันบ้านผู้ใดมาเนาะ
อ่า
แล้วไปเอาของอาจารย์ท่านใดมาเนาะบางคนเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็แล้วแต่ค่ะท่านผู้ชมแล้วแต่คนสิคิดเนาะ <laughs> แล้วแต่จะคิดค่ะ
สูตรก็พอได้จะไปน้อง FC สูตรก็บ่แม่นหน่อยพี่น้อง
ค่ะ
FC สูตรไผสูตรมัน
ค่ะ
ตัว
สูตรไหนเดินดีเขาก็เดินต่อสูตรไหนบ่เดินดีเขาก็พักไว้ค่ะเพราะมันหลายสูตรค่ะ
สูตรใดเดินดีก็เก็บไว้ สูตรใดสะดุดแน่
ค่ะ
<coughs> เดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดกับเบรกไว้สักวัน เขายาวๆคือช่วง20กว่างวดอะเนาะเปิ้
72
พี่น้อง FC วันนี้ก็สิเดินดีให้เก่าละเพราะว่าเริ่มเดินเข้ามาแล้วได้พี่น้องเริ่มจับคู่เริ่มเข้าแล้วเด้
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงเนาะค่ะเนาะมันขึ้นอยู่ที่ดวง790 792มันจะมีชุด3ตัว3ตัวแอดจะเฮ็ดอีกใบหนึ่งต่างหากให้เบิ่งนะคะเพราะว่ากระดาษมันบ่ใหญ่ อันนี้คือชุด2ตัวค่ะ
เป็นชุด2ตัว
บ่มีเพิ่มกับเพิ่มได้ค่ะกับเพิ่มคือจังมันเป็น6ประตู เพิ่มมาที่เป็น6ประตูแอดก็มาเพิ่ม คือมันเป็น คู่โต๊ะ3ตัวก็คือ792เนาะ
แม่น
ไปที่792ค่ะ ตามสูตรของเฮา
ชุดสาม
ตามสูตรของเฮามันจะมี2สูตรค่ะท่านผู้ชม มันจะมี2สูตร สูตรหนึ่งหัน หน่วยล่างมาที่2กับ3แต่ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า3มันบ่เด่นแอดขยับลงเอามันเหลือที่2อีกสูตรหนึ่งมันอยู่ที่0กับ1ค่ะ0กับ1แต่ว่า มันบ่เด่นในสูตรค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องไปมองในสูตรว่าตัวใดมันเด่นค่ะสมมติว่าเขาได้หลักมาคือหลัก9นะเขาไปมองเลย9มีตัวใดเด่นถ้ามันบ่เด่นเขาก็เลื่อนมาเป็น7ค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือ อ่ะกระดาษ
ชุด2ตัวพี่น้อง FC ก่อนเป็นชุด2ตัวก่อนพี่น้อง
อันนี้ชุด 2 ตัวค่ะ
FC ส่วนชุด3ตัวติงโต๊ดรอแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะเอา
เพราะว่ากระดาษมันหน่อยพี่น้อง FC ทุกท่าน
มองเลยก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหานี่แป๊บนึง
เป็นบนตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับ
ว่ามันดึงออกไว้อยู่
นี่พี่น้อง ชุด2ตัว <coughs> ยังอยู่หมองเก่าแหละพี่น้อง
หมองเก่ามาเพิ่มคือ72ค่ะเพราะว่ามันไปอยู่ในนี่ค่ะ9792ค่ะ
เป็นตัวตัดออกมา
บัดนี้ มันกระดาษหน่อยเขาไปเบิ่งคือครูโตดก็คือ โอ้ยกระดาษหน่อยเนาะ เอาเฮ็ดไม้ก็ได้ค่ะหลักร้อยเขาเฮ็ดอันตัวไม้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราแอดเฮ็ดหลักร้อยเบิ่งค่ะ ที่16/5 67ร้อยบน ร้อยบนนี่6 7 8ร้อยบนนี่ท่านใดบ่ชอบที่ตัวเสียบเด้อค่ะเด้อเสียบคือ79 79 72 92นี่คือหาตัวเสียบมาใส่ค่ะท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่ามันอยู่คู่หลังเขาก็เสียบจะได้3ตัวถ้าอยู่คู่หน้าเขาก็อาจจะหมันก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เขาอาจจะหมันก็ได้
ถ้าผู้ใดมัก
7 8 9
นี่ตรงใจได้จิตได้ใจก็มาใส่กัน
ค่ะ อันนี้ร้อยบนค่ะ เพราะว่าหลักร้อยกับตัวที่เขาจับมันอาจจะตรงกันแล้วเขาก็ต้องหาตัวใหม่มาใส่ค่ะท่านผู้ชม หลักร้อย แป๊บนึงนะคะเนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกระดาษมันหน่อยค่ะอันนี้จะเป็น3ตัวบนค่ะ ท่านใดที่ชอบ2ตัวก็มาตัดเล่นชุด3ตัวก็ได้ค่ะ 2 2
เดี๋ยวมีชุด3ตัวนำ
ชุด3ตัวค่ะ
ชุด3ตัวครับพี่น้อง FC ทุกท่าน3ตัวเตเลงโต๊ด
อันนี้ก็ให้ละแล้วนะคะเพราะว่าอธิบายให้ละแล้ว <laughs> มาเขียน3ตัวโต๊ดให้กันค่ะ มีความสามารถไปโต๊ดได้นะคะ อันนี้หลักร้อยค่ะท่านผู้ชม
ไปดูหลักร้อยพี่น้อง FC ครับ นี่หลักร้อยพี่น้อง
หลักร้อยแล้วค่ะ
นี่ผู้สำรับผู้ใดมัก
หลักร้อยนี่ท่านใดที่มี ของอาจารย์ท่านใดเด็ดๆค่ะ เอามาชนกันค่ะ เอามาชนกัน7 8 9เนี่ย มันจะชนกันตัวใด แต่ตามที่แอดชนมามัน2เจ้ามันจะเด่นอยู่ที่7ค่ะ จะเด่นอยู่ที่7เนี่ย7ตัวนี้อาจจะมาอยู่หลักร้อยก็ได้ค่ะ แอดกับบลูอาจจะเป็น790ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเป็น097อันนี้แอดกับบลูค่ะ ส่วน9นะคะ9ก็มีข้อ ผิดพลาดคือเก่าค่ะท่านผู้ชม9เป็นหยังมาอาจารย์แหละ
ก็ระวังกลับเป็นหัวเป็นหกนะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
79นะอาจจะเป็น67ค่ะ
แล้วจะผู้มักพี่น้อง
แมน92 อาจจะเป็น
ใช้วิจารณญาณเราพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
62แอดจะเฮ็ดมาให้เบิ่งค่ะ
เอาง่ายๆว่ากลับเฉพาะตัวเน้นเฮาก็ได้สินะพี่น้อง
ค่ะ
กลับเฉพาะตัวมักเฮาสินะ
แมนค่ะ เพราะว่าย้ำเสมอว่า9กับ6งวดก่อนค่ะดังสุดดังเลย19หาลอตเตอรี่ไม่เจอ มาที่ไหนมาที่16ค่ะไปได้ค่ะกลับได้แน่นอน
พี่น้อง FC เนาะ
อันนี้79นะคะ79กับระวังที่67ค่ะเพราะว่ามันเป็นหวยตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่าท่านมัก79ล่ะท่านมักนะคะอันนี้การตัดสินใจอยู่กับ FC ทุกๆคนนะคะบ่แม่นอยู่ที่แอดนำเสนอมามันเน้นมาตัวนี้ล่ะท่านชอบจังค่อยหยิบจับท่านไม่ชอบก็มองผ่านก็ได้ค่ะ79เนี่ยเขาชอบเขาก็อาจจะกลับ67ไว้นิดนึงค่ะ ตัวที่เขาว่าชอบเขาก็บ่ต้องกลับก็ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้ขึ้นอยู่แล้วแต่ดวงแต่ละบุคคลค่ะ ส่วน3ตัวแอดค่ะนี่ละหลักร้อยค่ะ เห็นเต็มปะ
เห็น
เต็มไหม
เต็ม
อันนี้ร้อยบนค่ะ789 789นี่แอดเฮดคู่ตัวไทยเบิงจะชื่อค่ะว่า มันตรงกันได้นี่บอมันจะมีเป็นอย่างค่อยแอดบ่จับ7ไว้ข้างหน้า เป็นอย่างคือบ่จับไว้ข้างหน้ามีความสามารถเป็นตัวมาได้เบิดทุกตัวค่ะคือ9ก็เป็นมีได้ค่ะนะ อันนี้ก็มี7ค่ะอันนี้ก็มี7มี9ค่ะ
เป็นคู่โต๊ะได้
ค่ะเป็นคู่โต๊ะค่ะท่านผู้ชม
เอาไงว่าถ้าคนได้มันจะ หยุดประมาณนี้แหละครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพราะว่าชุดตัวนี้กับ3ตัวตัดออกมาแล้วนี่นะ ตัวนี้ก็เป็นคู่โต๊ด3ตัวเต็งโต๊ดเป็นสันตัวพี่น้อง
แต่ว่าพื้นความฝันนะคะ ว่าพื้นความฝันตามที่ฝันเห็นบางคนอาจจะฝันเห็นเหมือนแอดแต่ว่าแอดไม่ได้ลงคลิปนะคะ จะฝันเห็นของเก่าๆซ้ำๆเดิมๆคนที่ตายไปแล้วก็ขึ้นมาตายใหม่แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม คนที่ตายไปนานแล้วก็ขึ้นมาตายอีก
คนที่ตายแล้วก็กลับมาขึ้นมาตาย
แมนก็ขึ้นมาอีกคนที่เพิ่งตายฝันเห็นคนที่เพิ่งตายตายแล้วเขาว่าเขาตายแล้วเขาไปซองเมืองในกระลุงไปมองในกระลุงก็ฟื้นขึ้นมาค่ะท่านผู้ชม มันจะเป็นเลขถ้าว่าแมนหวยตัวเก่าคืองวดก่อนมันจะเป็น1617ไหม ก็จะเป็นของปีไก่นี่ค่ะท่านผู้ชม ปีไก่นี้ของงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม ปีไก่นี่ออก903
ปีไก่นี่
ของวันที่16พฤษภาคม903ส่วนล่างไปที่99ค่ะ
งวดเขาปีไก่เนี่ยพี่น้อง
ค่ะ นี่แหละถ้าเป็นเก้ากะถ้าเป็นเก้าไก่ก็จะเป็นเก้าตัวนั้นเลยค่ะคือ903แล้วก็99ส่วนของใหม่ๆก็คือ16 17ค่ะ
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทาง แคปหน้าจอครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ นี่ครับพี่น้องรูปแบบแนวทาง งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 มีทั้ง 3 ตัวเต็งโจทย์พี่น้องแล้วก็มีชุด 2 ตัว
ค่ะ
เอาง่ายๆว่าตัวนี้ยังดังเดิมอยู่พี่น้องแต่เปิดจองเอาวัดแต่จองงวดพุ่นเนาะ
เหมือนเดิมค่ะ
เพียงแต่ว่าชุด 3 ตัวมาประกอบช่วงไปเอาหลักร้อยมาใส่
ค่ะคือแอดจับตัวที่แอดชอบ แอดชอบมาเสียบข้างหน้าก็คือมัก0มัก1มัก8แบบนี้ค่ะแล้วก็มัก7แอดก็มาใส่ข้างหน้าค่ะ มันมีความสามารถเป็นครูโต๊ดได้ค่ะ
อ่ะน้อง FC ทุกท่านโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
ค่ะ
ทุกแนวทาง ทุกรูปแบบปล่อยไปเบิดพี่น้อง FC ทุกท่านบ่มีกักบ่มีโตด
ค่ะ
รูปแบบแนวทางก็ยังรอ มือเอื้อนหาเบิ่งมือเอื้อนพี่น้อง FC ทุกท่านว่ามีหยังเพิ่มเติมบ่ ถ้าบ่มีก็ แสดงว่ามื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายถ้ามีก็สิเพิ่มเติมให้พี่น้อง FC ทุกท่านแจ้งข่าวทั้งหน้าเพจ โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้ามื้อนี้โชคดีไม่ใช่ครับ
ค่ะ